สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้ครับอยู่กับผมนนท์ Auto Glam ครับเช่นเคยครับวันนี้หลังจากห่างหายกันไปนานนะฮะพยายามจะทำคอนเทนต์ที่มีคุณค่ามากขึ้นนะฮะตอนนี้คือพยายามจะไม่ขายมากขึ้นก็บอกแบบนี้ดีกว่าจะพยายามจะมาให้ความรู้แล้วก็ออกมาตอบโจทย์แก้ปัญหาสำหรับลูกค้านะครับสำหรับเพื่อนๆพี่ๆนะครับที่มีคำถามเข้ามาเยอะก็พยายามจะทำคอนเทนต์ให้มากขึ้นนะฮะแต่วันนี้งานขายครับบอกก่อนเลยครับงานขายนะฮะก็วันนี้พามาชมครับกับ
Okay.
Mercedes-Benz ครับ CLS นะครับ250ครับนี่ลูกค้าไว้วางใจครับบอกว่าโช้คเดิมเนี่ยเริ่มมีอาการรั่วซึมนะครับขับแล้วรู้สึกไม่มั่นใจแล้วก็ยางหมดอายุพอดีก็เลยเปลี่ยนโช้คเปลี่ยนยางครบเลยครบเซตเลยนะครับก็ไว้วางใจให้เราจัดการครับลูกค้าเลือกเป็นล้อ VF04 ครับเป็นล้อ Performing น้ำหนักเบานะครับสีที่ลูกค้าเลือกเนี่ยจะเป็นอลูไมต์แบล็กนะครับหรือสีดำด้านนะครับก็จะมีความแบบออกเงาๆนิดๆตัวก้านเนี่ยก็จะมีเจาะรูเซาะร่องนะครับระบายอากาศมิติก้านที่มากกว่าจะเป็นก้าน Y บางคนก็เรียกก้างปลาเนาะก็แล้วแต่คนเรียกนะฮะตัวสเปคล้อเนี่ยตัว VF04 เนี่ยจะเลือกไม่ได้นะครับเพราะว่าตัวสเปคล้อของ VF04 เนี่ยโรงงานเนี่ยจะให้มาเป็นแค่2สเปคเท่านั้นคือถ้าเป็นขอบ 20 เนี่ยจะเป็นหน้า 8.5 35 นะครับส่วนด้านหลังเนี่ยจะเป็นล้อกว้าง 10 off 40 นะครับจะมีแค่2สเปคนี้ถามว่าใส่
Okay.
CLS แล้วหุบไหมครับด้านหน้าอาจจะหุบนิดนึงนะครับก็เดี๋ยวมาดูกันแล้วกันว่ามันต้องใส่ spacer หรืออะแดปเตอร์รองไหมนะฮะส่วนยางนะครับผมเลือกให้ลูกค้าคันนี้เป็นตัวยางไม่แพงมากแล้วก็คุณภาพดีนะครับก็เลือกเป็นตัว AS2 Plus นะครับจะต่างกับตัวที่เป็น NS2 นะครับตัวนั้นลายจะเป็นลายที่ค่อนข้างขวางลายจะสวยก็จริงแต่เสียงจะดังกว่านะครับส่วนไซส์ยางนะครับก็จะเป็นด้านหน้าเนี่ยจะเป็น245 35 20นะครับส่วนด้านหลังเนี่ยจะเป็น275 30 20นะครับส่วนตัวแก้มยางเนี่ยข้อดีเลยก็คือจะมี rim guard นะครับตัวนี้เขาเรียก rim guard นะฮะ ช่วยกันขอบแม็กนะครับตัว rim guard ตัวนี้นะฮะ ของ NS2 Plus ตัวนี้ถือว่าเป็นยางที่ผมแนะนำครับอ่ะมาดูโช้คครับตัวนี้โช้คก็ลูกค้าก็บอกว่าขอไม่ต้องแพงมากครับเอาไม่อยากได้เกินแสนครับก็แนะนำเป็นตัว H-DRIVE Euro Spec นะครับจริงๆวัสดุอะไรต่างๆเนี่ยก็เหมือนตัว S Spec เลยครับสำหรับรถญี่ปุ่นนะแต่ตัวรถยุโรปเนี่ยจะเป็นชื่อว่า Euro Spec นะครับขดสปริงเนี่ยก็จะใหญ่กว่าเพราะน้ำหนักรถได้มากกว่านะครับปรับนุ่มแข็งก็ได้30ระดับเหมือนกันนะฮะแต่ตัวนี้ราคาจะสูงกว่านะครับราคาอยู่ที่ 39,900 นะครับรถรุ่นยุโรปเนี่ยก็คือครอบคลุมนะครับราคาไม่สูงมาก feeling ก็คือดีนะครับ แล้วก็มีกันโคลงให้ด้วยเพราะว่าต้องปรับระยะจากที่ตัวโช้คนะครับเพราะว่าตัวโช้ครุ่นนี้มันจะเป็น
Okay.
strut ปรับเกลียวนะครับที่สามารถปรับสูงต่ำได้นะครับสำหรับใครที่สนใจราคาโช้คเนี่ยก็สอบถามเข้ามาได้มีหลายรุ่นนะครับรุ่นนี้ผลิตเยอะอยู่นะครับก็ประมาณนี้เดี๋ยวผมประกอบให้เสร็จก่อนแล้วเดี๋ยวไปชมว่า fitment เนี่ยออกมาแล้วสวยไหมนะครับกับล้อ VF04 ไปครับ เรียบร้อยครับผม ประกอบติดตั้งเรียบร้อยครับล้อยางโช้คครับพามาชมครับว่า fitment ล้อ VF 04 ขอบ 20 กับ ชุดโช้คจัดทรงแล้วจะเป็นยังไงครับให้ดูทรงก่อนนะตอนนี้ด้านหน้าเนี่ยจะอยู่ความสูงนะครับจากขอบล้อด้านล่างถึงคิ้วล้อด้านบนเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 62 เซนนะครับส่วนด้านหลังดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังอยู่ที่ 62 ครึ่งนะครับซีรีส์ยางนะครับหน้า 24 นะครับ 35 หลัง 27 30 นะครับก็คือไม่เตี้ยมากเกินไปแล้วก็ไม่ดูสูงกว่าของเดิมนะฮะ แล้วก็ตอนนี้นะครับจะให้ดู fitment ของล้อนะครับตอนนี้ล้อหลังเนี่ยกว้าง 10 นะครับ off 40 เนี่ยจะหุบอยู่นิดนึงนะครับจะหุบอยู่หน่อยนะครับเดี๋ยวอาจจะต้องมีรอง spacer เพิ่มนะครับด้านหน้าจะหุบเยอะกว่านะครับล้อเนี่ยอย่างที่บอกตอนแรกผมคิดว่ามันจะหุบแล้วมันก็หุบจริงๆด้วยนะครับเพราะว่าตอนนี้มันเป็นสเปค 8.5 off 35 นะครับคือหุบค่อนข้างเยอะนะครับ เดี๋ยวอาจจะต้อง สั่ง spacer มาลองเพิ่มนะครับเพราะตัวนี้เอาตรงเลยยังไม่เคยใส่นะครับก็เป็นคันแรกด้วยนะฮะเดี๋ยวอาจจะเดี๋ยวไปคุยกับเจ้าของอีกทีว่าเขาจะชอบไหมกับทรงนี้นะฮะแต่โดยรวมนะครับมองภาพรวมก็คือหล่อขึ้นนะครับสวยขึ้นนะฮะแล้วก็มี ก้านเนี่ยมี concave นะครับ มีแอ่นหน้าหลังเนี่ยไม่เท่ากันก็จะมี concave ที่ดูแบบว่ามีมิติมากขึ้นนะฮะ แล้วก็ได้โช้คที่ทรงจัดแล้วทรงสวยขึ้นนะฮะตอนนี้ด้านหน้าเนี่ยปรับไว้เบอร์ 17 นะครับหลัง 14 นะครับกับ Euro Spec นะฮะโอเคไปลองกันดีกว่าไป ก็พามา test feeling นะฮะ H-DRIVE EUROSPEC นะฮะว่า
Okay.
มันกับรถซีดาน ขนาดใหญ่แบบนี้ feeling จะเป็นยังไงฮะแต่ผมว่ามันนุ่มกว่าเดิมแน่นอนเพราะว่าด้วยน้ำหนักของรถนะครับมันค่อนข้างเยอะนะครับ กับตัวโช้คที่มันแกนใหญ่ขึ้นนะครับสปริงขดใหญ่ขึ้นนะครับเพิ่มความนุ่มนวล มันก็ต้องหนึบขึ้นกว่าเดิมแน่นอนนะฮะ อันนี้ผมจะมาพามาวิ่งเส้นที่มัน เส้นที่โหดที่สุดของอยุธยาเลยก็ได้ครับคือคอนกรีตเส้นนี้นะฮะ เดี๋ยวลองดูนะฮะ ว่า หัวผมจะคอนแค่ไหน ปกติเส้นนี้จะเป็นเส้นที่แบบว่าถ้ารถ โช้คเสียโช้คแตกมานี่คือ กระเด้งกระดอนแน่นอนนะฮะ คือ Euro Spec นะครับมันเป็นโช้ค strut สไลด์กระบอกนะครับแล้วก็สามารถปรับที่ค่า K ได้นะครับตัวนี้ก็จะเป็นสูตรของทางร้าน Auto Glam นะครับคือก็จะบีบ stroke อะไรต่างๆเนี่ยจะเป็นค่าที่เราตั้งให้นะฮะ ส่วนเรื่องความนุ่มนวลเนี่ยเบอร์ 17 กับ 14 เนี่ย มันเป็นสูตรที่แบบรถผมเองลองปรับแล้วก็ใช้เนี่ยมันเป็นเบอร์นี้ที่โอเคนะครับแต่กับรถรุ่นเดียวยี่ห้อเดียวกันบางคันก็อาจจะต้องแบบมีเพิ่มเติมตรงไหนอันเนี้ย ก็ แต่ละรุ่นไม่เหมือนกันนะครับ
Okay.
อยู่ที่ลูกค้าเลยว่าชอบไหมนะครับแต่ส่วนมากผมจะเซตให้แบบกลางๆค่ากลางๆคือเน้นนุ่มไปก่อนนะครับนุ่มหนึบไปก่อนนะครับ ถ้าส่วนถ้าแบบปรับนุ่มมากมันจะขับแล้วมันจะ โยนนะครับแล้วก็ ไม่ firm นะครับผมขับสไตล์ขับรถผมคือชอบแบบ firm ๆนะฮะ เนี่ยฮะกระโดดดีจังเลย ดูมือกล้องได้ครับมือโยกเลย แต่ว่ามันหนึบนะเนี่ย ตอนนี้เรามาลองใช้ความเร็วกันดูบ้างนะครับ เดี๋ยวให้ดูความเร็วนะครับ ว่านิ่งไหมนะ นี่ฮะ เส้นนี้เป็นคอนกรีตทั้งเส้นนะครับ นี่เป็นคอนกรีตนะครับแล้วก็มีคอสะพานด้วยนะครับ ลองดูว่า มันจะนิ่งขึ้นไหม แล้วก็แข็งกระด้างขนาดไหน ก็ feel แน่นๆนะฮะ ลงแล้วนุ่มนุ่มแน่นหนึบ จะลองโดดสะพานดูว่า มันแข็งไหมเวลาลง เป็นไง ช่วงจ้ำ ไม่แข็งนะ คือลงก็แบบอยู่อ่ะ คอสะพานสูงอยู่ เดี๋ยวลองดูอีกสะพานนึงนะฮะเราจะลองโดด ดูคันหน้านะคันหน้าโดดนะโดดปึ๊บปึ๊บ เฮ้ยไง ทีเดียวอยู่เนาะ นิ่งเลย ผมว่า โดยพื้นฐานแล้วก็ดีกว่าเดิม 70% ครับแน่นขึ้นหนึบขึ้นนะเกาะถนนมากขึ้นนะครับ ลองดูโค้งเข้าโค้ง เปลี่ยนเลน ไง ฉับไวนะครับ ไม่มี understeer ครับ เนียนคอสะพานรอยต่อ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอเคแน่นหนึบนะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมไปเก็บงานนิดนึงแล้วก็เดี๋ยวส่งเจ้าของเลยนะครับสำหรับคนที่ ดูมาถึงตอนนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เหมือนเดิมครับกดติดตามกด Subscribe ด้วยนะฮะแล้วก็เดี๋ยว EP หน้ามีสาระหรือจะมีรีวิวขายของแบบนี้อีกก็ เดี๋ยวพามาชมนะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ